อืม
เอาแล้ว
จ็อกเกอร์วะ
ได้ไหม ได้ไหมพี่
ฮะโอ้ได้อยู่
ได้การแล้วได้การแล้ว
จ็อกเกอร์ มัน แบบนี้เขายังว่าเขายังชั่วหน่อยใช่ไหม พอมีลุ้นหน่อยอะ
เอาไปลุ้นหน่อย เด็กติดบน
กันยาวเกิน นึกว่าปลานิลใหญ่ <laughs> อู้ นึกว่าปลานิลใหญ่นะเมื่อกี้นี่ ยกไม่ขึ้นเลย ไม่เอาแล้ว หลุดแล้วเหรอ
เอาน้ำไอโอดีนมาหยอดใส่
นะ โอเค อืม
เอาแล้ว
จ็อกเกอร์วะ
ได้ไหม ได้ไหมพี่
ฮะโอ้ได้อยู่
ได้การแล้วได้การแล้ว
จ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์กับหมา
เอา ห่วงข้างมัน
เอาหมด <laughs> วินาทีนี้ต้องเอาหมด
ไว้ก่อนไว้ก่อน
จับไว้เป็นตัวประกันก่อน
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนมันเขา
<laughs> ถ้าได้ปลานิลใหญ่ก็จะปล่อยอยู่ จับไว้เป็นตัวประกันก่อน โอ้ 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 โอ้
ว้าว แต้เฮ้ย ปลาขาว
แต้ว่ะ
ปลาขาวครับ แม่นมงเลยจีมันไอ้ว่ะ
พี่น้อง ลาบปลา ปลาก็มี ปลา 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 เห็ด กุ้ง ผัก มา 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 กินข้าวกันเด้อ